สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี ร่วมกับภาครัฐและภาคีเครือข่าย จัดประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 6 โชว์นวัตกรรมพลังผู้สูงวัย ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ ณ สถาบันพัฒนาครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับงานประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 6 จัดโดยวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการผู้สูงอายุ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย สมาคมปรัชญาและศาสนาแห่งประเทศไทย สมาคมพัฒนามนุษย์และสิ่งแวดล้อม มูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทย ตลอดจนภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงานทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมวชิรานุวัตร ดร.เจ้าคณะภาค 14 ประธานคณะกรรมการบริหารกลางโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี เป็นประธานในพิธีกล่าวอนุโมทนาชื่นชมในกุศลเจตนาที่ทุกท่านทุกหน่วยงานได้ร่วมกันแสดงพลังสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาต่อยอดให้ผู้สูงอายุในสังคมได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นพลังขับเคลื่อนสังคม ผู้สูงวัยนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มากประสบการณ์ชีวิตเป็นผู้ทรงวิทยาคุณทรงคุณูปการของบุตรหลานครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติสั่งสมภูมิปัญญาความรู้ผ่านการทดลองใช้แก้ไขจนประสบความสำเร็จนับเป็นแบบอย่างที่ดี ทางด้านพระมหาบุญเลิศอินทปัญโย ศาสตราจารย์ดร.รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี กล่าวถึงรายละเอียดของการจัดงานว่ามจร.วัดไร่ขิงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการผลิตผลงานวิชาการที่นำไปสู่การพัฒนาสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงวัย จึงกำหนดจัดงานประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 6 ในหัวข้อ เปลี่ยนพลังผู้สูงวัยเป็นกลไกขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อย่างยั่งยืน เพื่อเป็นเวทีเผยแพร่ผลงานวิชาการของคณาจารย์ นักวิจัย นิสิต นักศึกษา และผลงานนวัตกรรมในด้านการส่งเสริมการเปลี่ยนพลังผู้สูงวัย สู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน มีการนำเสนอผลงานวิชาการที่ได้รับรางวัล เปิดเวทีโชว์แชร์เชื่อม สูงวัยอย่างสร้างสรรค์ รู้ทันมิจฉาชีพดิจิทัล โดยผู้แทนเครือข่ายโรงเรียนผู้สูงอายุทั่วประเทศค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่อง วิกฤตประชากรไทย คนสูงวัยคือส่วนหนึ่งของทางออกอย่างไร โดยกล่าวว่า ปัญหาขณะนี้คนรุ่นใหม่ไม่อยากมีลูก จะทำอย่างไร ปัจจุบันมีผู้สูงอายุ 13 ล้านคน แต่มีเด็กเกิดใหม่ 300,000 คนจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น เด็กเกิดใหม่น้อยลง คาดว่าในปี 2576 จะมีผู้สูงอายุถึง 20 ล้านคน ซึ่งเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการทันที และได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การมีผู้สูงอายุไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ต้องพลิกกลับมาเป็นศักยภาพขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ผู้สูงอายุต้องตามให้ทันเทคโนโลยี ต้องเปลี่ยนความคิด เรื่องสูงวัยไร้ค่านำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม โดยปัจจุบันพบว่ามีภาคเอกชนนะคะจ้างงานผู้สูงอายุมากขึ้น เพราะผู้สูงอายุยังมีความรู้มีประสบการณ์ ช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ ขอให้ผู้สูงอายุไทยนำความรู้มาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ และการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารในโลกของดิจิทัลให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปค่ะ
ต้องบอกว่าผู้สูงอายุไม่ใช่วิกฤตนะครับ ผู้สูงอายุนั้นเรามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าวิกฤตที่เราพูดถึงขณะนี้คือวิกฤตของโครงสร้างประชากรที่มันไม่มีความสมดุลกัน คือเรามีเด็กเกิดใหม่ที่น้อย และเรามีผู้สูงอายุที่มากกว่า ดังนั้นวันนี้เราต้องมาวางมาตรการว่าด้วยจำนวนผู้สูงอายุของเราที่มีมากขึ้น เราจะดูแลท่านอย่างไร เราจะทำให้ทุกท่านที่มีอายุสูงขึ้นนั้น กลายเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศไทยได้อย่างไร การดูแลทุกๆท่านนะครับทั้งร่างกายและจิตใจนั้น เมื่อท่านมีความแข็งแรง เมื่อท่านมีศักยภาพนะครับแทนที่เมื่อก่อนคนอาจจะคิดว่าผู้สูงอายุนั้นเราจะต้องดูแล กลายเป็นว่าท่านจะเป็นคนมาขับเคลื่อนนะครับเศรษฐกิจของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ความรู้ความสามารถของท่านนะครับการใช้ศักยภาพของท่านนะครับทำให้สังคมของเรานั้นขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เพราะว่าต้องเรียนว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านนั้น กว่าจะมาถึงวันนี้ ท่านมีประสบการณ์ ท่านมีความรู้ ท่านผ่านอะไรมามากมาย ดังนั้นเราต้องดึงศักยภาพเหล่านี้นะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้กับเรียกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ผมคิดว่าจริง ๆ ผู้สูงอายุไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ แต่ว่าคนไทยทุกคนนะครับคือคนที่จะสามารถขับเคลื่อนให้เกิดอิทธิพลทางความคิด อิทธิพลทางการปฏิบัติ และวัฒนธรรมอะไรต่างๆ ได้มากมายนะครับผู้สูงอายุของไทยนั้นต้องเรียนว่าที่ผ่านมานะครับได้สร้างคุณูปการให้กับประเทศไว้มากมายนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละท่านที่เราพบปะกันอยู่ทุกวันนี้นั้นล้วนแต่เป็นปูชนียบุคคลทั้งนั้นนะครับดังนั้นซอฟต์พาวเวอร์หรือจะสิ่งใดก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่คนทุกกลุ่มครับจะต้องมาร่วมกันทำไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะผู้สูงอายุนะครับ